มาตั้งแต่กี่โมง
ตี 5ครับค่าแรงกับก๋วยเตี๋ยวจะสวยกับพ่อละโสดครับแต่ไม่ต้องการใคร
กี่ปีแล้วที่ไม่มีอะไรกับผู้หญิง
5 ปีครับ ตื่นมาแต่เช้าก็มาจัดร้านจัดหยัง กวดเดินกวดหยังจัดร้านจัดอันนี้ซอยเพิ่นเบิดทั้งเบิดเหรอครับพี่
มาตั้งแต่กี่โมง
ตี 5ครับ
แล้วเลิกกี่โมง
ลุกมาตี 5เลิกนี่เนี่ยประมาณ 4-5 โมงแลงก็เลิกแล้วพี่
มาอย่างนี้ทุกวันข้าวขายใช่ไหม
ครับ ครับผมก็อยู่นี่เบิดมื้อบ่ได้ไปไส
ครับ
อยู่นี่แหละครับ
แล้วพี่สาวให้ตังค์ไหมหรือว่ายังไง
ค่าแรงกับก๋วยเตี๋ยวจะถวยกับพ่อละ
วันหนึ่ง
กินอยู่น้ำกัน ผมบ่ได้เอาค่าแรงดอก
ที่ตรงนี้เป็นที่
ผม
ของเสี่ยปานเอง
ครับผมแต่ว่ามีแนวโน้มก็ ว่าสิ ยกให้พี่สาวส่วนหนึ่งให้เพิ่นค้าขาย
ตอนนั้น30 ล้านตอนนี้เหลือเงินอยู่เท่าไหร่บอกได้ไหม
คงบอกไม่ได้ครับก็พอไว้ใช้ ครับ
ถึงไหม10 ล้านถึงไหม
ก็อยู่ประมาณนั้นแหละครับ
อ๋อเงินตรงนี้จะทำอะไรบ้าง
จะไปให้ลูกครับ
เกาลัด
ครับ
อืม
ผม รอแต่แกไปทำบัตรตอนนี้ให้ยายเขาให้พาแกไปทำบัตรอยู่
อืม
คือไปเปิดบัญชีที่ธกส.ไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม รักลูกชายคนนี้มาก
ครับผมทั้งชีวิตครับ มีคนเดียวครับผมไม่เคยมี
อืม อืม ทำไมต้องมาทำงาน แบบนี้ทำไมไม่อยู่เฉยๆเราก็มีตังค์มีอะไรอ่ะ
ผมอยู่เฉยๆไม่เป็นครับคนอย่างผม
อืม
มันเป็นคนเคยทำงานนะครับ มาอยู่เฉยๆแต่ผมอยู่ไม่ได้ครับผมไม่ได้ละ
อืม ก็ ครับ
ต้องหาอะไรทำ
อ่ะ
มันเป็นชีวิตจิตใจเลยครับพี่
อืมเพราะว่าเราเคยลำบากมาใช่ไหม
ใช่ครับเคยลำบากมา
อืม ทำอย่างนี้ทุกวันช่วยพี่สาวทุกวัน
ครับ
แล้วกลับไปนอนไหนนอนอยู่ที่บ้านนั่นหรือนอนไหน
สลับที่นอนครับ ตรงนี้บ้างที่บ้านสวนบ้างครับ บ้านสวนก็อยู่คนเดียว บางครั้งเบื่อๆก็ลงไปบ้านสวนบางครั้งนี่ก็ส่วนมากก็อยู่ตรงนี้แหละพี่
อ๋อครับ
อยู่เป็นเพื่อนที่พี่สาว
ครับแต่ว่าขายอะไรหมดแล้วใช่ไหมขายรถขายอะไรหมดแล้ว
ครับ เพราะว่าไม่มีคนขับ ครับ
ไม่มีคนขับช่วย
ครับผม แล้วทำนามันก็ไม่คุ้มครับทำนาไม่คุ้มขาดทุนครับ
อืม
ราคาข้าวมันก็คือว่าแหละครับมันไม่ขึ้น
อืม เลิกทำไปเลยใช่ไหม
เลิกเลยครับทำไร่ทำนาเนี่ยเลิกเลยมันไม่คุ้มครับมันไปไม่ไหวหรอกเศรษฐกิจแบบนี้
เออ
ไม่คุ้มกับค่าแรงที่เราลงลุยไป
มีแผนจะทำอะไรต่อไหม
ทำบ้านเช่าครับคล้ายๆโฮมสเตย์
ที่ไหนครับที่
ผมคิดว่าจะ ผมกำลังขายที่ส่วนหนึ่งอยู่ตอนนี้ อยากไปทำมันไว้ให้ลูกตรงนั้น
ที่บ้านเยี่ยมเหรอ
ใช่ครับ ถ้าหาซื้อที่ให้แกสักแปลง ปรึกษากันอยู่เดี๋ยวรอขายที่ตรงนี้ได้สักก่อน
ครับ
ก็อย่าไปลงทุนไว้ให้ลูกเผื่อตัวเองเป็นอะไรไปเนาะมันไม่แน่ไม่นอนเพราะว่าโรคหัวใจผมนี่มัน พร้อมที่จะไปทุกเวลาหมอว่ามันเป็นมานานแล้ว
อืม อืม
ต้องกินยาบาฟอรินตลอด
อืมครับ
ช่วงนี้ก็หนักหน่อยปรับยายังไม่ได้ เพราะว่าผมทำงานหนักเมื่อกี้นี่ รถไถรถเกี่ยวเมื่อกี้ผมคนเดียวเนาะพี่ชายไม่อยู่
ใช่เห็นอยู่เออ
คราวนี้มันก็เลยขึ้นใหญ่เลย มันเลยอาการเลยขึ้นหนักเลย
อ๋อ
เพิ่งมาหยุดช่วงเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ
ครับ
ก็เลยคิดว่าจะเปลี่ยน แนวทางใหม่ทำเป็นบ้านเป็นหลังให้คนเช่า คล้ายๆโฮมสเตย์ หรือทำอีกส่วนหนึ่งก็ทำห้องแถวไว้ เก็บเป็นเงินเดือนส่งให้ลูกเหมือนเดิม
อ๋อรักลูกคนนี้มากเลยใช่ไหมเกาลัด
ครับผมเท่าที่พ่อคนหนึ่งจะทำได้ครับ
อืม
ก็มีเพียงคนเดียว โสดครับแต่ไม่ต้องการใคร
ทำไมอะครับ
ขออยู่กับลูกนี่รู้สึกแล้วครับ
อ๋อมีผู้หญิงเข้ามาหาบ้างไหม
เยอะครับแต่ผมไม่สนใจ ครับเพราะว่า มันคนละสไตล์กันครับส่วนมากก็มาผมมันสไตล์บ้านนอกบ้านนาไม่สนไม่ชอบฟุ้งเฟ้อทะเยอทะยานไม่ชอบการแต่งตัวไม่ชอบการเที่ยว หาเที่ยวก็คือว่าเที่ยวธรรมชาติเนี่ยผมชอบเที่ยวผับเที่ยวบาร์ผมเข้าไม่เป็นหรอกครับ
แล้วบางครั้งไม่รู้สึกเหงาเหรอ
เหงาก็เข้าห้องพระ
ห้องพัก
ครับผม ทำใจให้สงบอยู่กับธรรมชาติบ้านนา ผมทำพวกลงนาอยู่สวนนะ
มีผู้หญิงในสเปคไหมถ้าจะเป็นคู่ชีวิตเราจริง
คู่ชีวิตนะครับ ก็ ธรรมะธรรมโมนะครับผม
ๆเออ
กตัญญูต่อพ่อแม่
ครับ
ผมก็มีธรรมะธรรมโม รู้จักใส่บาตรทำบุญเรื่อยๆเหมือนกันไปด้วยกันได้
กี่ปีแล้วที่ไม่มีอะไรกับผู้หญิง
5 ปีครับ
เป็นยังไงบ้างไม่มีอะไรเลย
ก็คือว่าไม่เคยต้องผู้หญิงเลยไม่เคยแตะไม่เคยต้องไม่เคยนอนกับผู้หญิงเลยไม่เคยเที่ยวกับผู้หญิง
อ๋อ
แรกๆที่เกิดเรื่องเนี่ยผมก็เสียใจเนาะกินเหล้าเมายาก็ เมาไปกับเพื่อนเฉยๆคราวนี้มันก็รู้สึกว่า เราต้องอยู่เพื่อลูก เราต้องอยู่สู้ ความเป็นจริงในชีวิต สุดท้ายก็บทสรุปนะครับ ระยะเวลามันพิสูจน์คน
ครับ
ผมก็ไม่ได้เป็นเหมือนกับเขาบ้าเนาะ
เวลาพิสูจน์คนเอง
ใช่ครับ ผมก็อยู่ผมคนเดียวได้คิดถึงลูกก็ไปหาลูก เพราะว่าเดี๋ยวนี้แฟน แม่เขาก็ไปทำงานกับแฟนเขาที่ระยอง ไปนานแล้วก็ไปมาเนาะเขาก็เปิดโอกาสให้ไปหาลูกได้ เมื่อกี้ก็ไปสร้างห้องให้ลูกหมดเป็นแสน ก็ซื้อรถสามล้อเงินสดให้เลย
อืม โอ้
สด
ครับ
เมื่อปีเมื่อกี้เนี่ยซื้อสามล้อเงินสดให้แก ไว้พายายไปวัดไปวาขับเล่นเฉยๆเนี่ยครับ
ถูกหวย30 ล้านก็จริงแต่ว่าชีวิตก็ยังเรียบง่ายเหมือนเดิม
ใช่ครับ เรียบง่ายเหมือนเดิม
ไม่ฟุ้งเฟ้อ
ครับไม่มีหรอกรถเบนซ์ขับเหมือนกับใครเขานะ
อ่า
แต่ก่อนก็มีปาเจโร่เนาะก็ขายทิ้งแล้วมัน ไม่คือ <laughs> สู้รถเกี่ยวข้าวไม่ได้
ขายที่หมดใช่ว่าไม่มีเงินมีเงินอยู่แต่ว่า
<laughs> ก็พอมีเงินอยู่ครับแต่ว่ามันไม่ถึงเป็นครับ
เราสู้แรงไม่ไหวเราทำคนเดียว
ครับ
ไม่ขวนขวายหาผู้หญิงด้วย
ไม่ขวนขวายครับผม
เออ
เฟซเล่นเฟซก็มีแต่มีแต่ธรรมะ ทีนี้ผม กำลังคิดอยู่ว่านี่แหละที่ผมพูดนะครับผมจะขายที่นี้ที่ฝั่งนี้ออกทั้งหมดเผื่อตัวเองเป็นอะไรไปก็ จะรวบรวมเงินเข้าบัญชีผู้เยาว์ให้กับลูกแล้วก็ไปทำกิจการไปตรงนั้น ให้ลูก